โรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 6 ตั้งอยู่เลขที่ 660 หมู่ 1 ตำบลพนมสารคาม อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา โรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยา เป็นโรงเรียนที่ท่านเจ้าคุณพระอดุลสารมุนี อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าเกวียน ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอพนมสารคามในขณะนั้น เป็นผู้ดำริริเริ่มที่จะให้มีโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอขึ้น ท่านได้เชิญชวนและบอกบุญแก่ญาติโยม ให้ช่วยกันบริจาคเงินจัดซื้อที่ดิน และได้เสนอเรื่องขออนุญาตตั้งโรงเรียนต่อกระทรวงศึกษาธิการไปพร้อมกัน จนสำเร็จได้รับอนุมัติให้ตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมวิสามัญประจำอำเภอ และให้เปิดทำการสอนได้ตั้งแต่ปีการศึกษา 2499 ด้วยเหตุที่ท่านเจ้าคุณพระอดุลสารมุนี ท่านเป็นผู้ริเริ่ม และรับเป็นธุระในการจัดการหาเงินซื้อที่ดิน และดูแลการก่อสร้างด้วยความเอาใจใส่ ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก มีแต่เมตตาธรรม หวังที่จะให้มีโรงเรียนมัธยม ไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาเล่าเรียนอยู่ใกล้บ้าน ความดำริที่มองเห็นการไกล เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างมหาศาล สุดที่จะพรรณนา ทั้งราชการและประชาชนจึงเห็นพ้องต้องกัน ว่าควรใช้ชื่อสมณศักดิ์ของท่าน เป็นชื่อโรงเรียน เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน ยกย่องเกียรติยศถวายแด่ท่าน ดังนั้น โรงเรียนจึงชื่อว่า โรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา สัญลักษณ์ของโรงเรียนเป็นรูปคบเพลิง มีรัศมีแสงสว่าง ใต้คบเพลิงอักษรย่อพอ.เกี่ยวคล้องอยู่ที่ด้ามคบเพลิง ด้านล่างของคบเพลิงเป็นแถบริ้ว เขียนคำว่า วิชาความรู้ดุจแสงประทีป สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยา พัฒนาสู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 63 ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน นายชัดชัย พุทธสุวรรณ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงบประมาณ นายมานิต คงเจริญ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายอนิรุต บุญเกื้อ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางปริญญาพรบุตรสบากร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปและกิจการนักเรียน นางวิภาดาพันษาดวงชอุ่ม โรงเรียนพนมสารคาม พนมอดุลวิทยา พัฒนาตามแนวทางการพัฒนาโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยใช้แนวคิด Balance Scorecard ในการกำหนดวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ ให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล นโยบายต้นสังกัด คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราตามแนวทาง วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ โดยใช้รูปแบบกลยุทธ์การพัฒนา พนมอดุล Strategic Development Model เป็นกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นเลิศในระยะ 5 ปี โรงเรียนพนมสารคามพนมอดุลวิทยา มีหลักสูตรที่ให้บริการนักเรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล และมีโครงการห้องเรียนพิเศษ 5 โครงการ ได้แก่ ห้องเรียนพิเศษโปรแกรมภาษาอังกฤษ EP ห้องเรียนพิเศษโปรแกรมพหุภาษา MP ห้องเรียนพิเศษ MEP ห้องเรียน EIS และห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT ภาษาต่างประเทศที่เปิดทำการสอน ได้แก่ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น ในด้านอาคารสถานที่ ประกอบด้วยอาคารจำนวน 7 หลัง ได้แก่ อาคาร 1 เป็นอาคารสำนักงาน อาคาร 2 เป็นอาคารปฏิบัติการวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์ อาคาร 3 และอาคาร 4 ใช้เป็นอาคารเรียน อาคาร 5 เป็นอาคารปฏิบัติการด้านภาษา อาคาร 6 ใช้เป็นอาคารเรียน และอาคาร 7 ใช้เป็นอาคารปฏิบัติการคหกรรมและงานช่าง นอกจากนี้ยังมีอาคารประกอบ ได้แก่ หอประชุม2หลัง อาคารห้องสมุด อาคารภูมิปัญญา แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของอำเภอพนมสารคาม อาคารพยาบาล สนามกีฬา และโดม2หลัง ในด้านระบบ ICT โรงเรียนมีระบบยืนยันตัวตนนักเรียนในการเข้าใช้งานระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ระบบสำรองข้อมูล การสื่อสารประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน และ Facebook Fanpage ในด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการดำเนินการกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา YC กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ตลอดจนรับทราบปัญหาต่างๆของนักเรียน อีกทั้งยังนำข้อมูลมาใช้ในการพิจารณาช่วยเหลือในด้านทุนการศึกษาอีกด้วย ในด้านวิชาการ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรม Summer Course ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 MP ที่ประเทศอังกฤษ ค่ายภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ EP MP และ MEP กิจกรรมค่าย Multilingual Camp Education Hub กิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ค่าเฉลี่ยผลการสอบ O-NET สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกปีการศึกษา การส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ได้เหรียญทองจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา อีกทั้งยังได้รับรางวัลจากการแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ เช่น การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน The Intel International Science and Engineering Fair 2019 ที่เมืองฟินิกซ์ มลรัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับรางวัล Special Award และรางวัล Grand Award อันดับที่ 3 สาขา Life Science นอกจากการพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นแล้ว โรงเรียนยังพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตลอดจนมีค่านิยมที่ดีงาม ให้สมกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า ลูกหลวงพ่อจันทร์ยึดมั่นคุณธรรม